ครับสวัสดีครับ มา ฮอดมาจอดรถฟังครับ ออกมาต่อนกคือเก่าครับ <laughs> มา หมายว่าหัน ข้าวต้มมัดจัดไปแล้วครับ อัน ได้ยินเสียงบ่ เสียงกลาง มีคารมครับ เอ้า อย่าเว้าโดน <laughs> มันสิหนีก่อน ครับ สิเอาเจ้ากล้องอีสานไปขึ้นครับ พุ้น นั่น ได้ยินบ่ ผมนี่มักแล้วล่ะ <laughs> เอาครับ รอลุ้นรอติดตามไปนำกันครับอาจารย์ ครับ กัดเรียบร้อยครับ คารมปู๊ ได้ยินแล้วครับ มีแด่อยู่ดอก พุ้น มันใส่อยู่พุ้น นี่แหละครับ ปึ๊บ ฮะ เก็บกล้องเก็บหยัง <laughs> มาทานแล้ว มาทานแล้ว เจ้ากล้องอีสาน เอา เก็บกล้องก่อนครับ จั่งไปเอาตัวมัน บ่ไปไส คันได้ลั่นล่ะ <laughs> เอา เก็บนก บ่หันเสี่ยวโทรมา <laughs> ถาวรต้นโพโทรมาบ่หัน ประจำครับ คู่มื้อ ทั้งเครือมื้อละสองละสามละกับเสี่ยว <laughs> คึดฮอดกัน มัน 20 กว่าปีละ ไล่เบิ่งโลด 20 กว่าปีนี่ โทรหากันคู่มื้อ <laughs> บ่มีมื้อเว้นครับ กับเสี่ยว นี่เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง <laughs> ใจเดียวกันครับ อยู่นำกันได้ยืนยาว เอา ไปเก็บ เจ้ากล้องอีสานครับ <laughs> คารมมีอยู่ครับ แต่ว่ามันสิเข้ากล้องบ่ นกมา กล้องอีสานก็ยังขันโยนอยู่ครับทีแรก แต่ว่าคารมจักสิได้ยินบ่ได้ยิน อาจารย์ก็ได้ นะ เอาโตมันลงมาเบิ่ง <laughs> เอา มาตรฐานแล้ว โอ้ย ยังจวดๆ อยู่ กล้องอีสาน สายหมาน เอา เอาตัวมันลงมาเบิ่งปะ โอ้ย ปาบปาบ ขนปิวว่อนๆ มา ชมตัวมันบาด โอ้ อย่าดิ้น ออกบ่ได้ดอก สเตเก่า <laughs> โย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  โย โอ้ เชือกบาดเพิ่น เชือกบาดเพิ่น เดี๋ยวปลดก่อนครับ เดี๋ยวปลดก่อน ปลดออกจากด่างพะเนียดก่อน เพิ่นดิ้นหลาย เดี๋ยวปลดออกจากพะเนียดก่อนครับ ต้นโตมันก็ได้ จั่งไปเบิ่งอยู่รถครับ นกขนโลน เอ้า ไปเบิ่งอยู่รถครับ เดี๋ยวมันหลายอันถือ โอ้ ยังบ่เนาะ เอ้า ฮะ มาฮอดรถล่ะ เบิ่งตนเบิ่งโตมัน ขนโลน ขนหางโลน นกกับปกติครับ ลาย แต่ว่าคารมมีอยู่ครับ มีคารมแดอยู่ จั่งฟังเบิ่งในคลิปครับ เชือกพะเนียดบาดคอ บ่ให้เบิ่งดอกครับ จักสิเป็นจั่งใด เอ้า กับเจ้าของอีสาน มาตรฐานคือเก่า เอา ใส่ถุงซะก่อนครับ นกมันสิเฉา เฮ้ย ได้นกตัวดีๆ สิมา เป็นหยังอยู่บ่ฮะ บ่เป็นนะ เชือกบาดคอ <laughs> เอาใส่ถุงซะก่อนครับ กำเพิ่นหลายมันสิเฉา เอา ของอีสานก็บ่ทันได้ปลดออกจากกัน <laughs> เก็บเฉลยซะก่อน ครับ หมายนี่เป็นหมายที่สอง หมายแรกของพะเนียด มีคารมอยู่ครับ มาตรฐานคือเอาล่ะ เจ้าของอีสาน เก็บนก ย้ายหมายครับ รอลุ้นรอติดตามครับอาจารย์ สรุปสิเป็นจั่งใด แต้มแรกไปแล้ว มาแล้ว กับนกดินเฮา นั่น ข้าวต้มมัดแต้มหนึ่ง ก้องอีสานแต้มหนึ่งแล้ว ฮะ คือโลภแท้ มันสิว่าเอามาสองอันสามอัน <laughs> บ่โลภดอก บ่โลภดอก บ่โลภ อัน เอามา เทื่อพ้อโต เอามาเก็บนกตัวมันลงยากๆ กันล่ะครับ นกดิน ตัวใดลงยากๆ ก็นกดินเก็บ ในการโหลด ฮะ เก็บไม้เก็บหยังบาด ฮะ เฮ็ดคลิปไปเป็นคลิปๆ ไป <laughs> เดี๋ยว นกนี่ก็เอาลงดินบ่ได้ครับ เขาเจ้าฉีดยา ฉีดยาครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังหลาย เอาลงตั้งบ่ได้ เทื่อมันมียามีหยังอันตรายต่อนกครับ อันตราย อันตราย ฮะ ครับ อ๋อ ครับ กะสิย้ายหมายต่อครับ รอลุ้นรอติดตามครับอาจารย์ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปต่อ ไปต่อ <laughs> ช่วงวันหยุด